Mellow Podcasts.
Money Balance. Money Balance.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณนิชนีค่ะ
ค่ะ
คุณนิชนีสวัสดีหลังวันหยุดได้ไปเที่ยวไหนไหมเอ่ย
อ่าไม่ได้เรียกว่ากลับบ้านดีกว่าค่ะพอดีว่าจริงๆนิชานีไม่ใช่เป็นคนกรุงเทพค่ะก็กลับไปหา
อ๋อ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
เป็นคนที่ไหนครับ
ค่ะ
อ่าอยู่สมุทรสงครามค่ะจริงๆก็ไม่ไกล
อ๋อ
ก็ไม่ไกล
มากค่ะ
ใกล้ๆตรงนี้
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นสมุทรสงครามแพรวคนกรุงเทพส่วนพี่ร้อยคนทุกที่นะคะ
ใช่ครับคนทุกที่ <laughs> ได้หมดเลยนะฮะ
<laughs> เรียกว่าพักผ่อนเต็มที่ไหมคะคุณนิชนี
ค่ะก็ได้กลับไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่แล้วพอดีเป็นเพิ่งเป็นช่วงที่ว่าเอ่อหลังหลังวันศาสตร์จีนนะคะก็เลยมีขนมของกินเพียบเลย
ครับ อ๋อ
อ๋อ
ก็ได้พักผ่อนเต็มที่ค่ะเรียกว่ากินอย่างเดียวค่ะ
โอ้ย
เออขนมเทียนเนาะอืม
ใช่ค่ะ
แพลวชอบขนมเทียนหั่นเป็นชิ้นชุบแป้งทอด
อร่อย
อร่อย
นะพูดแล้วหิวอ่ะ
โอเคต่อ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 เข้ามาอีกรอบอ่ะถามคุณนิชนีเลยถึงเรื่องการออมเงิน
ขอใหม่สักรอบเลย <laughs> เอาวันนี้ ครับ ใช่นะฮะหัวข้อวันนี้ของเราก็คือออมเงินอย่างไรให้ถึงเป้าหมายนะครับแน่นอนหลายคนก็อยากจะรู้นะเออว่าจะออมยังไงดีอะเริ่มต้นยังไงดีนะครับวันนี้เราก็เลยมีเกี่ยวกับเรื่องของการออมมาฝากกันนะครับแน่นอนคุณนิชนีฉันทศาสตร์นักวางแผนการเงิน
ค่ะ ค่ะ
ซี เอฟ พี นะครับถามเลยข้อแรกสำหรับผู้ที่กำลังมองหาวิธีการเก็บเงินครับโอ้โห
เบื้องต้นเลยอ่ะ
เราแนะนำมาหลายวิธีมากๆเลยวันนี้มาฟังจาก
อืมอืม
Melo Expert ดีกว่าเอาวิธีไหนดีครับแนะนำยังไงดีฮะ
ถ้าพูดถึงเรื่องออมเงินเนี่ยนะคะก็เชื่อว่าทุกคนจะรู้ว่าคือเรียกว่าตอบเป็นเสียงเดียวกันแน่นอนว่ามันเป็นเรื่องสำคัญและอาจจะคิดว่าจริงๆแล้วเรื่องการออมเงินจะว่ายากก็จะว่าง่ายก็ไม่ใช่ว่าง่ายซะทีเดียวแต่ก็ไม่ใช่ว่ายากเกินความสามารถค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเรียกว่ามีแนวทางมีขั้นตอนก็เชื่อว่าจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถออมเงินไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยได้อย่างแน่นอนทีนี้
อืม
อืม
ก็เลยมีคำแนะนำนะคะเรื่องของการออมเงินมาแนะนำสี่ขั้นตอนด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ขั้นแรกเลยก็คือเริ่มจากกำหนดเป้าหมายของการออมเงินค่ะทีนี้ทำไมเราต้องกำหนดเป้าหมายต้องบอกว่าไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องการออมเงินเท่านั้นนะคะที่ต้องมีเป้าหมายแม้แต่การท่องเที่ยวเรายังต้องมีจุดหมายปลายทางเลยเพราะ
อืม
ค่ะ
การมีจุดการมีเป้าหมายจะทำให้เรารู้ว่าปัจจุบันเราอยู่ตรงไหนแล้วเราอยู่ในเส้นทางที่จะบรรลุเป้าหมายหรือว่ากำลังหลงทางไหมเข้าใกล้เป้าหมายหรือยัง
อืม
สำหรับการตั้งเป้าหมายการเงินค่ะต้องชัดเจนและมีกำหนดกรอบเวลาค่ะเพื่อกระตุ้นให้เราอยากไปถึงเป้าหมายนั้นอย่างเช่นต้องการเก็บเงินหนึ่งล้านบาทภายในระยะเวลาสิบปี
ค่ะ อืม
ทีนี้พอเรากำหนดเป้าหมายแบบเนี้ย จะทำให้เราสามารถคำนวณวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ เช่น จะต้องเก็บเงินเดือนละเท่าไหร่ หรือลงทุนในสินทรัพย์อะไรที่ให้ผลตอบแทนได้อย่างที่เราต้องการค่ะ
อืมเป้าหมายต้องมาก่อนเนาะจะได้เริ่มได้ถูกว่าอยากเริ่มแบบไหน
อื ม ครับ ครับ
ทีนี้ค่ะคำถามที่สองค่ะคุณนิชนีพอเรากำหนดเป้าหมายชัดเจนเรียบร้อยแล้วยังไงต่อดีคะหยอดกระปุกเลยไหม
ขั้นตอนที่สองค่ะ อยากให้เรามาทำความรู้จักกับสินทรัพย์ในการลงทุนก่อนค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าพอเรากำหนดเป้าหมายที่ต้องการแล้ว ทีนี้การไปถึงเป้าหมายค่ะ ก็ต้องบอกว่ามันมีหลายวิธีด้วยกัน เหมือนการที่เราจะเดินทางไปจุดหมายปลายทางค่ะ อย่างเช่นเราจะไปเอ่อเดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ก็ต้องบอกว่าสามารถเดินทางได้หลากหลายเลย มีทั้งเครื่องบิน รถยนต์ หรือจะรถไฟก็ได้
ค่ะ
การเก็บออมเงินก็เช่นกันค่ะ เราก็เลยต้องทำความรู้จักกับสินทรัพย์ที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายเสียก่อน อย่างเช่น
อืม
ถ้าหากว่าเราจะฝากเงินในเงินฝากประจำ ซึ่งดอกเบี้ยก็ต้องยอมรับว่าไม่สูงนัก อาจจะใช้เวลานานค่ะที่จะไปถึงเป้าหมาย
ค่ะ
หรือถ้าหากว่าเราไปลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้น แบบนี้อาจจะถึงเป้าหมายเร็วขึ้น แต่ความเสี่ยงที่จะขาดทุนระหว่างทางก็มีเช่นกันค่ะ
อืม
อืมครับ
เนาะเพราะว่าความเสี่ยงก็ต้องมาพร้อมคือเราอยากได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นก็ต้องมาพร้อมกับความเสี่ยงเรื่องนี้เราบอกกันเสมออยู่แล้ว
ฮะ อืมนะครับอ่ะงั้นต่อมาเลยครับมีคำแนะนำในการเลือกสินทรัพย์ลงทุนให้เหมาะกับเป้าหมายยังไงดีครับ
นะคะ
ก็เนื่องจากว่าสินทรัพย์ลงทุนเนี่ยมีหลากหลายใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เราจะเลือกอย่างไรให้เหมาะกับเป้าหมายค่ะ หลักสำคัญค่ะ เรายึดเป้าหมายเป็นหลักก่อนว่าเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นแบบไหน ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ที่เราต้องการที่จะบรรลุเป้าหมายนั้น เพราะสินทรัพย์ทางการเงินแต่ละประเภทจะเหมาะสมกับเป้าหมายที่แตกต่างกัน
ค่ะ
อย่างเช่นเงินฝาก กองทุนตราสารหนี้ระยะสั้นค่ะ จะเหมาะกับพวกเป้าหมายระยะสั้น อย่างเช่น หนึ่งถึงสาม ปี เราไม่ควรลงทุนเสี่ยงมากค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเรามีระยะเวลาในการลงทุนนานขึ้น แบบนี้เราก็ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นได้ อย่างเช่นกองทุนผสมที่ลงทุนในหุ้นและตราสารหนี้
อืม ค่ะ
อ่า ก็จะเหมาะกับเป้าหมายระยะกลาง สามถึงห้า ปี
ค่ะ
ถ้าเกิดมีระยะเวลานานกว่านั้นค่ะ อย่างเช่น ห้าถึงสิบ ปีขึ้นไป ก็ลงทุนในหุ้นหรือกองทุนอสังหาริมทรัพย์ได้ค่ะ
อืม
เพราะว่าสินทรัพย์เหล่านี้มีความผันผวนสูง
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราไปลงทุนระยะสั้นๆ โอกาสขาดทุนก็จะสูงค่ะ ก็อาจจะไม่เหมาะสมกับเป้าหมายนั้นๆค่ะ
อืม
อืม
ก็จริง
ครับ
มันอาจจะไม่เหมาะเราก็ต้องเช็คตัวเองด้วยอะเนาะอ่ะโอเคคุณนิชนีแล้วพอเราเลือกได้แล้วว่าเราจะลงทุนในสินทรัพย์ตัวไหนนะคะจะจะเอาละตัวนี้ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายของการออมเงินคืออะไรคะ
อืม
ขั้นตอนที่สามค่ะก็คือเลือกวิธี
อ๋อขั้นตอนที่สามค่ะ
อ่ามาดูขั้นตอนที่สามกันค่ะ
ค่ะ
ก็คือเลือกวิธีการออมเงินค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่เรากำหนดเป้าหมายรู้จักผลิตภัณฑ์และเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับเป้าหมายได้แล้ว ก็ต้องเลือกวิธีการเก็บออมให้เหมาะสมค่ะ หรือว่ามีการระบุจำนวนเงินออมในแต่ละครั้งไปเลย
อืม ค่ะ
ครับ
อย่างเช่น เก็บเงินเดือนละครั้งจำนวนเท่าๆกันทุกเดือน
อืม
หรือจะเก็บเงินทุกวันก็ได้หนึ่งในวิธีการที่เรามักจะแนะนำกันอยู่เสมอค่ะ ก็คือการลงทุนแบบ ดี ซี เอ หรือ Dollar Cost Average
อืม
หรือเป็นการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนค่ะ
ครับ
อืม
แบบนี้คือการลงทุนแบบจำนวนเงินเท่ากันทุกงวด
ค่ะ
เอ่อ คือแบ่งเป็นงวดงวดค่ะ แล้วก็ลงด้วยจำนวนเงินที่เท่าเท่ากัน จะลงทุนเป็นแบบรายเดือน รายสามเดือนก็ได้ โดยทั่วไปก็จะนิยมลงทุนกันเป็นรายเดือน โดยไม่สนใจค่ะว่าราคาหน่วยลงทุนหรือราคาของหุ้นที่เราไปซื้อตอนนั้นเป็นเท่าไหร่
อืม
การลงทุนแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
เรียกว่าเราตัดอารมณ์ความรู้สึกออกไปว่า เอ๊ะ ตอนนี้ เอ่อ ราคาหน่วยลงทุนนะ ปรับตัวลงหรือว่าราคาหน่วยลงทุนปรับตัวขึ้น แต่เป็นการลงทุนแบบอัตโนมัติไป
อืม
อื
เรื่อยๆ
ม
ค่ะ
โดยการตั้งเป้าหมายจำนวนเงินที่เราจะลงทุนเป็นหลักค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะช่วยให้เราเก็บเงินได้แล้วค่ะ ข้อสำคัญเลยของการลงทุนแบบ ดี ซี เอ คือการสร้างวินัยในการออมเงิน
อืมจริง
ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นค่ะ
อืม
อืมแล้วยิ่งยุคนี้มีการเขาเรียกอะไรนะตัดตัดอัตโนมัติ
อืม ใช่ เนาะ
ก็จะช่วยให้เรามีวินัยได้มากขึ้น
สะดวกสบาย
ค่ะ
นะครับเหมือนกับแบบเราจะผ่อนสินค้าเราก็คิดว่าเออเราไม่ซื้อของแล้วกัน
เอาไปผ่อนอันนี้แทนนี้เหรอ
เอาไปเป็นเงินลงทุนเงินเก็บไว้แทนอะไรแบบนี้นะฮะแบบ
เออโอเค
ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ขั้นตอนสุดท้ายของการออมครับคุณนิชนีครับคืออะไรครับ
คืออะไรคะ
ขั้นสุดท้ายเลยค่ะ ติดตามแผนการออมอยู่เสมอค่ะ เหตุผลที่เราควรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าการวางแผนการเงินไม่ใช่กิจกรรมที่ทำแค่ครั้งเดียวแล้วจบ โดยไม่ต้องทำอะไรต่อ
อืม
เพราะแม้ว่าเราจะวางแผนไว้อย่างดีแค่ไหน
ค่ะ
หรือลงมือทำไปบ้างแล้วก็ตามค่ะ แผนที่เราวางไว้ย่อมมีโอกาสผิดพลาดจากเรื่องที่เราไม่คาดฝันได้ค่ะหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เราไม่สามารถควบคุมได้
ครับ
การเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้าง อย่างเช่นเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่กระทบรายได้หรือรายจ่าย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตกงานถูกเลิกจ้าง คนในครอบครัวเจ็บป่วยต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ตรงนี้เองเราก็อาจจะต้องเรียกว่านำเงินที่เรา เอ่อ ตั้งใจว่าจะเก็บออมต้องออกมาใช้จ่ายก็ได้
ค่ะ
ครับ
นะคะ หรือว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงของผลตอบแทนจากการลงทุน
อืม
ส่งผลให้สินทรัพย์ที่ลงทุนอยู่ อาจจะไม่สามารถสร้างผลตอบแทนได้เพียงพอในการบรรลุเป้าหมาย
อืม
ก็อาจจะต้องมีการทบทวนืปรับแผนใหม่ค่ะ
อ ม
ครับ
ค่ะ
เมื่อเรามีเรื่องที่คาดไม่ถึงมากระทบกับแผนของเราได้เสมอ ก็ต้องมีการทบทวนแผนปรับปรุงให้เหมาะสมค่ะ อย่างน้อยปีละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง หรือถ้าหากเป็นเรื่องฉุกเฉินที่ส่งผลกระทบรุนแรง ก็อาจจะต้องมีการ ปรับปรุงแผนการเงินอย่างทันทีค่ะ
ค่ะ
อืมชอบนะ
จริงเพราะ
คือทุกอย่างมันคือทุกคนหวังว่าตัวเองจะมีกำไรจะมีแต่เงินบวกอะไรเงี้ยแต่ให้มองอีกมุมด้วยเนาะ
อืม ใช่แพลแพลเคยปรับเหมือนกันนะเหมือนแบบ
บางที อืม
ซื้อกองทุนที่ลงทุนในหุ้นแต่บางช่วงเนี่ยรู้สึกว่าหุ้น
อืม
ต่างประเทศจะดูมีอนาคตกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการปรับ
อ่า ใช่ เราต้องเผื่อตัวเองไว้เพราะทุกคนห่วังว่าทำธุรกิจแล้วจะกำไรอย่างเดียว
ใช ไม่มันไม่ใช่แบบนั้น
อย่า อย่าลืมมองมุมเจ๊งด้วย
อ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องมาทบทวนเราจะคัดลอสไหมเหมือนคนเล่นหุ้นก็เป็น
นะฮะ อ่า ใช่ วางแผนใหม่
ใช่ไหมคะอ่ะสุดท้ายเลยคุณนิชนีขามีข้อมูลหรือคำแนะนำเพิ่มเติมที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไหมคะกับคุณผู้ฟังตอนนี้ค่ะ
ฮะ ครับ
ค่ะ เชื่อว่าทุกคนย่อมเห็นความสำคัญของการออมเงินนะคะ แต่สิ่งสำคัญค่ะ อย่ากลัวหรือกังวลว่าเราไม่มีวันทำได้ แล้วไม่ยอมลงมือทำเสียที เพราะในทุกๆเรื่องรวมถึงการออมเงินค่ะ ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้น เริ่มต้นออมเงินนะคะ ด้วยการกำหนดเป้าหมาย ศึกษาสินทรัพย์การเงิน เลือกลงทุนวิธีการลงทุนให้เหมาะสมกับเป้าหมาย ที่สำคัญอย่าลืมทบทวนเป้าหมายการเงินของเราอยู่เสมอค่ะจริงอยู่ว่าการลงทุนเราย่อมคาดหวังผลตอบแทน
ค่ะ
ไม่มีใครที่ลงทุนเรารู้สึกว่าเมื่อไหร่ฉันจะขาดทุน
อืม
เราคงไม่อยากเกิดการ
<laughs>
อืมใช่
ขาดทุน
ค่ะ
นะคะ แต่เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องมีการทบทวนแผนการเงิน
ครับ
ทบทวนเป้าหมายการเงินเราอยู่เสมอค่ะ
ค่ะ
ครับ
แม้ว่าจะมีเงินน้อยก็ยิ่งต้องเก็บออมค่ะ จากเงินก้อนเล็กๆสะสมไปเรื่อยๆ ย่อมกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการออมเงินค่ะ
อืมขอให้ทุกคนมีความสุขในการออมเงิน
ฮะ
เพราะมันเป็นสิ่งที่เราควรทำถ้าไม่มีความสุข ก็ต้องพยายามให้มีความสุข่
ใช
เนาะอย่างที่คุณนิชนีบอกฝึกอาจจะเป็นฝึกวินัยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ลองดู
ครับ อืม ใช่ครับนะฮะ
นะคะ
วันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการออมมาฝากชาว Mellow ของเราด้วยนะครับขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะเดี๋ยวพฤหัสหน้าก็จะได้เจอกับนั่นแหละ
ค่ะ
Mellow Expert ของเราอีก
เอ๊ะ ค่ะคุณนิชนีหรือว่าคุณ
ครับ คุณราชัน
คุณราชันจะพูดชื่อชื่อเล่นคุณราชันคุณ
ใช่ครับ คุณชัว
ใช่เหรอ คุณใช่ไหมคุณนิชนีคุณชื่อเล่นคุณราชันชื่อคุณ
คุณสั่งค่ะ
ขอบคุณช่าง
ช่าง พี่ดอสอะหนูว่าไม่ใช่ชัวร์
<laughs> คุณช่างนะฮะอ่ะก็เอาเป็นว่าได้เจอกับ Mellow Expert ของเรานะครับทุกๆสัปดาห์แบบนี้ทุกวันพฤหัสบดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะสลับผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับมีเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ติดตามกันแล้วก็ฝากด้วยนะฮะใครที่อยากจะติดตามพอดแคสต์ของเรา
อืม
เนาะผ่านทาง Castbox แล้วก็ Spotify นะครับก็ย้อนหลังได้เลยพิมพ์ว่า Mellow เก้าเจ็ดห้า หรือว่าพิมพ์คำว่า Money Balance ก็ได้
ได้เลยนะคะฟังซ้ำย้อนหลังได้จะได้ฟังคุณนิชนีแล้วก็ฟังคุณฉางได้
ใช่ครับ ครับ ผมให้คุณชัวร์ไปแล้วขออภัยฮะ
คุณชัวนะคะ ขอบคุณคุณนิชนีนะคะแล้วก็หวังว่าจะไม่ฟ้องคุณฉางนะคะ
ฮะ เอาไม่ใช่คุณชัวร์นะ ภาษาจีนไหลได้ไม่เป็นไรเออนะฮะ
<laughs> อ๋อ โอเคขอบคุณค่ะคุณนิชนี
ขอบคุณนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะฮะ
คุณนิชนีบอกฉันฟ้องแน่
เชิญฟ้องแน่นอนนะฮะ เราอยากแอบอยากแอบพูดถึงเรื่องเรื่องอย่างอื่นนอกนอกประเด็นหน่อยได้ไหม
อืม
คือ คุณนัชนีอ่ะตอนเนี้ยคือเขาเขากำลังมีน้องอะไรอย่างนี้เสียดายไม่ได้คุยหน้าใหม่เมื่อกี้ก็อยากจะยินดีด้วยเนาะแต่ว่าก็ไม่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 หยุดนะก็ยังทำงานให้เราเต็มที่
อ๋อ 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 ยินดีด้วยนี่ ใช่ ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการเงินให้เรา
ฝากเรื่องการเงิน ใช่
งั้นครั้งหน้าต้องเป็นเรื่องการวางแผนครอบครัว
ใช่ถูกต้อง
มีหลายประเด็นนะคะ อยากให้ติดตามกันกับ Money Balance นะคะ
ครับ
Money balance. Money balance.